สวัสดีทุกคนเข้ามาดูวิดีโอนี้รู้ดีอยู่แล้ว ผมจะพูดถึง Cheap Whey Protein หรือ Powder ที่หาซื้อได้ง่าย at least in the US มั้งเอาเป็นว่า stay tuned after the break ผมต้องตั้งกล้องก่อน
Are you listening? Damn.
โอเค นี่เป็น position ที่ดีที่สุดแล้ว tripod ก็ไม่มีแต่ว่า ไม่เป็นไร โอเค สวัสดี อันดับแรก ผมต้องขอโทษเรื่องแสงที่มันอาจจะไม่ดี ไม่ต้องอ่านมันไม่ดีอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง แล้วก็ไม่ได้เอาอะไรเข้ามาเลย แต่ว่าวันนี้คือผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ แล้วก็เหลือบไปเห็น อันนี้ เราเกิดอาการว่าง แล้วก็คิดว่ายังไม่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนเลย ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ดี ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โอเค everything ที่ผมจะพูดในวันนี้มัน based on ที่ที่ผมอยู่นี่นะครับผม แต่เกิดใครจะเอาไป apply ในชีวิตประจำวันหรือว่าที่นั่นที่นี่ก็ขอให้ทำอย่างนั้นก็แล้วกัน ตอนนี้สถานการณ์ของผมก็คือว่าผม on the road จะบอกว่า on the road ก็ไม่ใช่ ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนมาพักบ้านเพื่อน แล้วก็ไม่อยากจะขนของอะไรเยอะมาก อาหารที่ได้รับเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำเองได้ 100%บางทีก็ต้องออกไปกินข้างนอก แล้วเราไม่แน่ใจจริงๆว่าโปรตีนที่ได้รับในแต่ละวันมันจะเพียงพอหรือเปล่า เราคงไม่ได้แบบว่า เอาไอ้ตัวเครื่องชั่งมาตลอดเวลา สั้นๆเลยก็คือว่าจะทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นนั่นแหละครับผม ก็เลยต้องเอาเวย์จากที่เราไปถึง โอ้โหพูดโคตรจะคงไม่มีใครแบบว่าเอาเวย์มาจากบ้านอะเนาะแบบว่าขนของขึ้นรถ เพราะว่าการเดินทางโดยที่มีของเยอะมากๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกแน่นอน ซื้อเวย์แบบตามทั่วไปที่หาซื้อได้ง่าย มันก็เป็น option หนึ่งที่โอเคเหมือนกัน make sure ทำให้เราสบายใจนั่นแหละ เวย์ที่ราคาถูกที่สุดนะ ผมคิดว่าซื้อที่ Walmart แล้วก็เป็นเวย์แบบที่ไม่ใช่ isolate คือเดี๋ยวดูไม่ดี โดยเฉพาะยี่ห้อนี้ลดราคาบ่อยมาก แล้วก็ราคาถูกมาก แต่ว่าจะบอกว่าถูกจริงๆไหม ผมเคยลองเช็คดูนะครับ ถ้าเกิดซื้อออนไลน์ ซื้อแบบถุงที่มันถุงใหญ่ๆเนี่ย ถูกกว่า อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดแต่ว่า เฮ้ย เรา on the road อย่างนี้ ซื้อแบบนี้เป็นแบบว่าเล็กๆ แล้วกินให้เสร็จภายในไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คุณ ผมก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนี้ ผมเคยลองกินของอันนึง ซื้อที่วอลมาร์ทเหมือนกัน แพงมันขึ้นมาหน่อย อันนั้นเป็น whey isolate 100% ผมลองดูแล้ว ผมไม่ค่อยชอบตรงนั้นเท่าไหร่นะครับหนึ่งเลยเรื่องของ คนอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะ คือแบบมันเป็นฝุ่นที่แบบ เล็กมากเป็น powder ที่แบบ ผมไม่รู้นะ ผมว่ามันเล็กโมเลกุลของมันนะมันเล็กมาก แล้วแบบตอนที่ตักใส่ฝุ่นคลุ้งเลย แล้วมันเลอะเทอะไปหมด ไม่ใช่แนวผมเลยมาลองไอตัวนี้ที่มันถูกลงมาพอสมควร อันนี้ไม่ใช่ isolate ไม่มี isolate เลย เห็นอยู่เนาะ แต่ว่าเฮ้ยผมว่ามันโอเคนะ ผมอยากจะบอกอย่างนี้เอ้ย ให้ระวังไม่ได้ให้ระวัง อย่าไปเชื่อไอ้ตรง label ข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ตรงนี้มากนะครับ except ตรงนี้นะเขาเขียนอะไรก็ได้ หรือบางทีเขาหลอกเรา ไม่ใช่หลอกอย่างนั้นหรอกแบบว่า trick เราอะไรประมาณนี้ปกติตรงนี้มันจะมี อะไรวะพลาสติกตรงนี้แล้วนี้เขียนว่า 60 grams of protein <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดอ่านดูข้างหลัง supplement facts ตรงนี้ 60 grams คือ3 scoop นะ3 scoop เฮียเห็นไหม ปกติแล้ว scoop หนึ่งก็จะมีประมาณ 33 หมายถึงว่าแค่น้ำหนักมันนะครับผม นี้แต่ว่าปกติแล้ว ทั่วๆไปอย่างนี้ดีกว่า 20 ถึง 30 30 ก็เยอะเหมือนกัน grams of protein ไอตัวนี้เห็นไหม มี 20 แคลอรี่ผมว่าน่าจะมี 130 โอเคนะ พูดจริง แล้วจากนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องดูต่อไปมันก็คือคาร์โบไฮเดรตกับ fat ซึ่ง fat มันมี 3 อันนี้ per scoop นะเพื่อนที่ผมพูดถึงคาร์โบไฮเดรตมี 6 กรัม ซึ่งเป็นอะไรที่โอเค 1 scoop มี 130 แคลอรี่ มี 20 grams of protein นี้ peanut butter อร่อยด้วย แต่ผมเคยกินรสช็อกโกแลตของเขาก็โอเคเหมือนกันแต่ว่ารสนี้คือแบบ favorite เลย ผม จะบอกว่า บอกไม่ได้นะครับ ไม่มีใครบอกได้ว่า เฮ้ย ของเวย์ที่แพงหรือเวย์ที่ถูก อันไหนมันดีกว่ากัน ผมจะบอกว่า สิ่งที่เราดูได้จริงๆ ก็คือตรงนี้นั่นเอง nutrition facts หรือว่า supplement facts ใช่ไหม supplement facts ตรงนี้ ถามว่าเราจะเชื่อเขาได้ไหม มันก็เป็นที่ที่เดียวอะที่เราจะเชื่อเขาได้ ไอ้ตรงนี้เขาเขียนอะไรก็ได้ เป็น science เอาอะไรมาก็ได้ อันนี้เขาเขียนแบบว่าบอกตาแล้วก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ เป็นอย่างเดียวที่เรา จะเชื่อได้ เวย์มีหลายราคา แต่ว่าอย่าให้คิดเหมือนกับ น้ำมัน มาจากโลกเหมือนกัน มาจากแหล่งหลาย ๆ แหล่งเหมือนกัน แหล่งเดียวกันบ้างจากที่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่า พอมาถึงในแต่ละ บริษัท เขาก็จะมีวิธีการไม่เหมือนกัน แต่ว่าแหล่งจริงก็มาเหมือนกัน เนาะบางอันจะแบบว่ามีการ ผ่านเครื่อง machine ของเขาหรือ process ของเขาอาจจะเป็น อะไรที่มันราคาแพงหน่อยทำให้ไม่มีการเสีย คุณค่าของทานอาหารมากขนาดนั้น แต่ว่าเรากินเวย์เพราะเราต้องการโปรตีน เราไม่ได้ต้องการอะไรอย่างอื่นนะครับ แล้วก็เวย์ส่วนใหญ่ มันก็จะมี BCAA ผสมมาอยู่แล้วเห็นไหม อันนี้ก็มี BCAA ผสมมา แล้วก็จะมีกลูตามีนนะแต่ไม่รู้ว่าอันนี้มีกลูตามีนหรือเปล่า ปกติจะมีกลูตามีน มี BCAA ที่เพิ่มเข้ามา พวกนี้มันก็จะเป็นอาจจะถ้าเกิดซื้อของที่ถูก พวกนี้ BCAA กับกลูตามีนก็อาจจะเป็นของที่ ไม่ค่อยดีขนาดนั้น แต่ว่า เรา ไม่ได้สนอย่าไปสนใจเรื่องพวกนั้นมาก เรากินเพื่อที่จะให้ได้โปรตีนในแต่ละวันเท่านั้นเอง เนาะก็เป็นว่าสรุปสั้นๆว่าเวย์ผมว่า 80%มันเกี่ยวกับการตลาดทั้งนั้นเลย กับการโฆษณาเอา athlete มา represent product ของเขาเอาเป็นว่าก็แล้วแต่กระเป๋าตังค์ของเราแล้วกัน ถ้าเกิดใครไม่มี ตังค์มาก ก็ซื้อแบบนี้ เฮ้ย มีปัญหาคุณ make gains ได้ดีแน่นอน 100%เชื่อผม เฮ้ย คือไม่ใช่ว่าไปซื้อเวย์ที่แบบว่าไม่ได้ตามทั่วไปนะ หมายถึงว่าไปซื้อเวย์ตามแบบว่า black market ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดเวย์อย่างนั้นมันจะมีแบบว่าอย.อะไรรับรองหรือเปล่าผมอันนั้นผมก็ไม่อยากจะแนะนำแต่ว่าถ้าจะซื้อเวย์ที่เขามีตามขายทั่วไป อย่างน้อยเขาก็ได้สกรีนมา ส่วนหนึ่งแล้วว่าโอเค มึงแดกได้นะ มึงไม่ตาย <laughs> แต่ว่าจะเข้าไปเต็มหรือเปล่า ไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่ใช่ real food รู้ไหมว่าผมกินอะไร ผมเอาเวย์มาเป็นแค่ตัวอย่าง แต่สิ่งที่ผมกินก็คือ กินไก่ กินไข่ กินเนื้อ กินหมูกินนี้ดีกว่า ดีกว่าแน่นอน อย่าไปคิดว่า ต้องกินเวย์ ไม่จริงครับผม ถ้ามันมีตังค์ซื้อ ไม่ต้องซื้อเลยมาก กินอาหารสดอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวจะไม่เชื่อผมโชว์นี้ดีกว่า This จะเลือกอะไรดี จะกินอันนี้จริงๆเหรอ No ดีที่สุดเลย อร่อยด้วย อิ่มด้วย ไม่มี chemical ด้วยเห็นไหม ไม่มี chemical ด้วย ก็เป็นว่าอย่าไปหลงกลการตลาดของเขา กินเวย์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะแบบ get big super big ผมเวย์ก็คือเวย์มันไม่ใช่ drugs นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการ make gains ครั้งนี้ เวย์ไม่ใช่ที่ กินอาหารสดดีกว่า ใช่ไหม ผม train chest มา แล้วผมจะเอาชิ้นนี้ upper chest วันนี้ไปแปะตรงนี้ โดยการที่ผมจะแดกค่ะ รู้สึกว่าอร่อยอ่ะ ไป